สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมค่ะ เข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้มิวพาทุกท่านค่ะ มาชมอีกหนึ่งโครงการดีๆนะคะ ที่มีชื่อว่าออมธนาบางบัวทองไทรน้อยค่ะ โครงการนี้ค่ะอยู่ที่ตำบลไทรน้อยอำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรีค่ะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งโครงการค่ะ ที่รายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ทั้งสถานศึกษา โรงพยาบาล แล้วก็สถานที่ราชการนะคะ ส่วนตัวบ้านจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวตามมิวไปชมกันเลยค่ะ และตอนนี้ก็ถึงบ้านที่มิวจะพาทุกท่านมาชมแล้วนะคะ บ้านหลังนี้เลขที่ 69/27 ค่ะ เป็นทาวน์โฮมขนาดใหญ่นะคะ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ และ 2 ที่จอดรถค่ะ ความพิเศษของบ้านหลังนี้นะคะ เพราะว่ามีพื้นที่ทั้งหมด 56.3 ตารางวาค่ะ นอกจากหน้าบ้านจะสามารถจอดรถได้ถึง 2 คันแล้ว หลังบ้านยังมีพื้นที่สวนขนาดใหญ่ค่ะ ที่มาพร้อมกับศาลาไว้นั่งเล่นพักผ่อนหย่อนใจกันด้วยค่ะเดินเข้ามาจากหน้าบ้านนะคะ ก็จะพบกับจุดที่มิวยืนอยู่ค่ะ เป็นโถงขนาดใหญ่ที่ท่านสามารถวางโซฟาขนาดใหญ่ได้เลย อีกด้านหนึ่งก็สามารถที่จะวาง built-in นะคะ เป็นที่วางทีวี หรือจะเป็นตู้โชว์ต่างๆ ได้ตามสบายเลยค่ะ เดินลึกเข้ามาค่ะ โซนด้านหลังบ้านก็มีพื้นที่ขนาดใหญ่ไม่แพ้กับหน้าบ้านเลยค่ะ โซนนี้คุณสามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่นะคะ นั่ง 8-10 ท่านได้สบายๆเลยค่ะและด้านหลังที่ต่อเติมออกไปก็จะเป็นห้องครัว ซึ่งเป็นครัวไทยขนาดกว้างมากๆเลยนะคะ มีการ built-in ทั้งซิงค์สำหรับล้างจานนะคะสำหรับเตรียมอาหาร มีการ built-in ตัวท็อปไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งท่านไหนที่ชอบครัวขนาดใหญ่ต้องไม่พลาดบ้านหลังนี้เลยค่ะ ที่ชั้น 1 ค่ะ มี 1 ห้องน้ำด้วยกัน ภายในห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ครบครันค่ะ มีการแยกโซนเปียก โซนแห้งนะคะสำหรับอาบน้ำไว้เรียบร้อยแล้ว และภายในห้องน้ำก็มีพื้นที่ที่กว้างมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวตามไปดูที่ชั้น 2 กันต่อเลยดีกว่านะคะ ที่ชั้น 2 ค่ะ จะมีทั้งหมด 3 ห้องนอนด้วยกัน ห้องนอนแรกที่มิวพามาชมค่ะ เป็นห้อง Master Bedroom ที่มีขนาดกว้างมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเต็มพื้นที่ส่วนหน้าบ้านนั่นเองค่ะ ห้องนี้คุณสามารถที่จะจัดวางเตียงขนาด 6 ฟุต หรือว่าจะเป็นเตียง King Size ได้สบายๆนะคะ รวมถึงสามารถต่อเติมนะคะ ส่วนของ Built-in ต่างๆ ค่ะ ทั้งตู้เสื้อผ้า หรือจะทำเป็น Walk-in Closet ก็ได้นะคะ วางโต๊ะเครื่องแป้ง หรือจะวางโต๊ะทำงานอย่างได้เลยค่ะห้องนี้อยู่ด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ ก็จะมีกระจกบานใหญ่ค่ะ ที่สามารถรับลมและก็ถ่ายเทอากาศได้ดี แล้วก็ยังมีห้องเล็กๆอีกหนึ่งห้องนะคะ ที่มีการต่อเติมไว้ ซึ่งต่อเติมทั้งส่วนของหลังคานะคะ แล้วก็มีกระจกนะคะด้านหน้าด้วย จะไว้เลี้ยงแมว เลี้ยงน้องหมาก็ได้ค่ะ หรือว่าจะทำเป็นสวนแคคตัสเล็กๆก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ห้องนอนที่ 2 ค่ะ จะอยู่ด้านหลังของตัวบ้านค่ะ ห้องนี้สามารถวางเตียงขนาด 6 ฟุตได้ด้วยเหมือนกันนะคะ สามารถวางตู้เสื้อผ้าแล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งได้ และด้วยความที่เขาอยู่ด้านหลังของตัวบ้านค่ะ ก็จะมีหน้าต่างบานใหญ่ที่สามารถเปิดออกไปชมสวนหลังบ้านได้ด้วยค่ะ ห้องนอนสุดท้ายค่ะ อยู่ด้านหลังของตัวบ้านด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ห้องนี้จะทำเป็นห้องนอนคุณหนูก็ได้ค่ะ วางเตียงขนาด 6 ฟุตได้สบายๆเลย หรือท่านไหนที่จะทำเป็นห้องพระ ห้องทำงานส่วนตัว หรือว่า walk-in closet ก็ได้ เพราะว่ามีหน้าต่างบานใหญ่เปิดรับลมชมสวนหลังบ้านได้ค่ะ ที่ชั้น 2 จะมี 1 ห้องน้ำค่ะ ภายในห้องน้ำก็จะมีสุขภัณฑ์ครบครัน จะมีการแยกโซนแห้ง และก็โซนเปียกสำหรับอาบน้ำไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านออมธนา เริ่มต้นที่หน้าบิ๊กซีไทรน้อย ขับตรงไป 4 กิโลเมตรแล้วเลี้ยวซ้าย เข้าซอยวัดคลองตาคล้าย ขับต่อไปอีก 850 เมตร จุดหมายจะอยู่ทางขวามือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับบ้านหลังนี้ที่อยู่ในโครงการออมธนาบางบัวทองไทรน้อยค่ะ ใครที่กำลังมองหาทาวน์โฮมมีพื้นที่เยอะๆนะคะ หลังนี้ไม่ควรพลาดเลยค่ะ ถ้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะ ทั้งที่ Facebook Fanpage นะคะ J Asset Management หรือว่าจะเป็น YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรามีทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายคอยให้คำแนะนำและให้ในเรื่องของการยื่นขอสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ ส่วน EP หน้ามิวจะพาทุกท่านไปชมโครงการดีๆ โครงการพิเศษโครงการไหน จะเป็นบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมหรือว่าจะเป็นคอนโดมิเนียมสภาพนางฟ้ายังไง อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ วันนี้ลากันแล้ว สวัสดีค่ะ